เขาป่ายางแล้วครับพี่มาลัดอยู่เทิงแล้วครับบัดนี้
กล้วยตัวนั้น
บางหันดับอยู่ตารางพุ่นเขาป่ากล้วยไหมลืมๆมันนี่เขาป่ายางบัดนี้พี่ ผมรู้แล้วป่ายางป่านี่ประมาณ จากไรนี่จิกสี่สิบไร่ได้บ่ ไก่สี่สิบเนาะ หกสิบ ป่ามันนี่ก็หกเหลือเกินครับนี่เขามาป่ามันแล้วนี่นี่นะไฟไหม้อยู่ใกล้ๆเฮานี่เห็นบ่ ป่ามันก็บริเวณพี่น้องเอ้ย ผมรู้แล้วป่ามันบริเวณนี่นะเนี่ยไฟไหม้อยู่นี่ โอ้ยคันมาป่ามันนี่ก็เรียบร้อยแล้วเขาป่ายางแล้วครับนี่ หกคือคือเลยนี่ พุ่นน่ะไฟไหม้โอ้บนไหม้เทียงหน้าเพิ่นบอกคือไหม้แห้งแท้
ป่ากล้วยนี่ข้างหน้า
ไหม้ป่ากล้วยเนาะ นี่จ่อๆเฮานี่เห็นบ่มันสิเข้ามาป่ามันก็หกโพด ป่าอย่างทางนี้ป่ามันทางนั้นป่าอ้อยทางพุ่นป่ากล้วยทางนี้โอ้ ตายแล้วลัดแตะอยู่พูน ขี่รถมานี่วัง ห้วยกว้างเติบด้วยนี่ เมืองที่มันใหม่นี่ห้วยบ่มันแปรสามสิบสี่สิบไร่พุ่นบ่นี่ นี่ก็ป่ายาง นี่ก็ป่ามันไปหันกำลังใหม่อยู่หันป่าไว้ลุงไปหันมันป่ากล้วยต่อไปหันมันป่ายุค่าดับมาบางหัน พูดน่ะเขาป่ากล้วยโอ้ยแปลนดีปันยังพี่น้องเอ้ย ต้องพูดถึงเลย โอ้ยป่าป่ามันเขาเจ้าบ่ได้เวียนเลยดินี่ มันต่อกันเลย เนี่ยมันใหม่มานี่เราลบเรียบลบเรียบเลยนี่ โอ้ขึ้นแห้งเลยทางคุณ โหมบักแรงเลยนะ นกอีเซลนี่ นกอีเซลนี่บ่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หกไหล มันกับใหม่มาหากันได้แล้วมันหกป่านนี่โอ้มันเข้าป่ามันแล้วตัวนี้น้ำมัน เข้าป่ามันแล้ว ตบใส่ เข้าป่ามันเรียบร้อยดีเลยนี่ แฟนดีปันยัง โอ้เขาป่ามันแล้วเขาป่ามันแล้ว โอ้ล่ามเขาป่ามันแล้วจิกไปไม่จิกแล่นไปน้อง โอ้ มาอีหลีแล้วเขาป่ายางเลยแล้วรีบแล้วพุ่นน่ะเขาป่ามันแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยข่อยสิไปเอาเครื่องกรองน้ำได้ปะวะ โอ้น้ำมันเดี๋ยวห้อนหนาแท้
ตบตบตบ
เอาลุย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 
ตกละบาทละบาทมันก็ดับ
ถือว่า โอ้น้ำมันแห้งอีหลีวะ โอ้สุดยอดวะ เอ้า